Một con đi.
น้อยกินข้าวอ่ะ แม่
<laughs> ตอนนอกไปชีตัวหลานชีพ่อเสา
ก็เอยกหมอเลยยกหมอเลย
จน จนใจจ่อ
แม่มันกินนอกหมอเลยเดียว
แม่ <laughs> กินแต่ไข่มาหนึ่งสองหน่วย
หุงข้าว หุงข้าวปลาไว้ก็ให้หมากินเท่านั้นอ่ะ ตัวนอกเขาเปี้ยแล้วเจ แม่มันกินนอกหมอเลยอ่ะ
แม่มันใจจ่อจุนน้ำหมออ่ะ
หมอหมอเจเจียวนอก
อืม จะเป็นน้องชายแก้ว น้องเจ๋น้องชาย หมอก็ดีแท้ เจ๋แท้ แต่ละจ้ะ
เราผ่านบงผ่านบงมาหมอ จะหน่อย 哎呀 nhớ ra mà ตะกาเราน้องหมอ กูตี ตัวละเที่ยว
น้องหมอก็ดีน้องชิตามไว้
อ่า
น้ำมันเนาะ
กูจะจี มั่วรอเจ็บ เนี่ยนู่นยาหัวใจตัว
เน้นสามคำ
กินข้าวไหม
แม่น้องชิม
กินนั้นหนึ่งห้องกระเพาะก็
ข้าว
กินน้อยเดี๋ยวกระเพาะขึ้นเจ๋ฮะเป็นเรื่องเลย
เนาะ ตัวน้ำแกงอะเนาะ เอาหมอเม็ดเดียวกินข้าวน้อยเดียว
เอาว่าว่า <laughs> เอาว่า
อ๋อน้องเอ๋ตัวน้องอยู่อยู่ เดี๋ยวเอ้ยรอเอ้ยป้อนไข่กินตลอด
เออ ตุ้ยเดี๋ยวตรงนี้อ่ะ
เออหน้าแบงค์คือเอ๋เลย
น้ำเต็มเต็มมา เนี่ยกะเขาลอกกินเลย
อาวี
มาหอมแก้มแน่ มาหอมแก้มแน่ Ơ nhớ.
ห่วยหยังก็เจ้ามันคือบ่มีเตาพัก
ดีใจว่าเขาหัก
ได้ดีกว่า
อืมกินดีแท้ชวนแม่จะหน่อยจะหน่อยว่า
อืมไว้เสื่อนพันปลา ทดเป็นปลาให้มันสุก
อืม
Của em sợ nó cô giáo một quần khai chè
อ๋อ
à
น้อยน้อยชิหู
nó một quần khai nó chỉ dùng thì xía
อ๋อ น้อยเป็นชั่ว
nó tòng khai có chỉ mua lo kia đi à
เดี๋ยวก็น้ำหมอ น้ำหมอจะชั่วเนี่ยเดี๋ยวไม่ช่วย
แล้วหอพักที่เอื้อยไปบ่มีแอร์ซะ
เขาพากันมาเย็นนี่หว่า อ๋อ ย้ำพ่อนมาห่อนอีก
มันฮ้อนแล้วมันสิฮ้อนเลย
คนลาวจะไม่ได้ตั้งให้ว่ะ
หอพักมันบ่มีเขามาไป หอพักใหม่งามอยู่แต่ว่าบ่มีแอร์
อืม
ใส่เองก็บ่ได้เนาะ
นั่นแหละ
บ่ให้ไฟที่ ห้องห้องแต่งกินห้องรวม
อ๋อ
ห้องแต่งกินรวม
อ๋อ
แต่นักเรียนลาวก็บ่หลาย ก็มีแต่พวกกับยาโกมีแต่สี่ห้าคน
อืม
ในห้องรวม
ใส่เองได้ที่พอ
อืม
ห้องแต่งกินข้างอยู่น่ะ
อืม ซื้อเองมือสองหั้นนะเนาะ
อืม
ขอกันกับอัน ขอกันกับเพื่อน
มันกัน
อยู่นำกันเนาะ บัดเฮาสิอันจบก็
เขาก็ขายออก
ขายออกบ่ขายออกแปะไว้
Chứ của xe nặng nhớ là nó dành nhông mà tạt trắng rồi.
โอ้เจออตีเนาะ
อย่างคล้ายๆถึงเลย
Ô tâm
แบบอันนี้นะ
มาแล้วนอกแล้วเราเจ๊จ้า
yo wow chân nó lại nó
สวยแท้ไอ้
nó đợi chính xác tua thế này.
โสเนี่ยแล้วนอกกาว
สูตรมันมา ยังว่าป๊อกเจ้าเลี้ย
เออ
เจ้าละซอยเที่ยว ยังมั่ว ขอยามั่ว ขอยายือ กายยือนะ
เออไก่จืด
เออ ทอง เที่ยวเหลือละมั่ว กลัวอาชีกลัวปลาไหลกลัวอู้กลัวนอนแหละเจ้าเที่ยวมั่วมาแข้งมั่วจะเนี่ยปอลือบนไก่ฮะ นอกปันนินทั่ว
Chỉ tăng nó mà nó lò dễ cha bỏ nó nó.
โอ้ ใจมาเจี๊ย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 ไอ้เนี่ยน้ำแก้วเราโจกมูตัง
Cho nó tôi mong có xa rồi nó nó là
ปอง
ตักเรากินเลย
จัวประชาจัวตั้งเราจะปอใจอีกข้อเลย กูจะปันนินเนี่ยเขาเนี่ยชาเจ้าของฉันหลงเนาะเออ
ภาษาเตาคือภาษาโลก
โอ้จินชัดตัวเร็วเลย
Nó chỉ lớn nó là lò dễ cha nó nó nè. Chỉ trắng nó.
มัน ซอเกียเจยซอตาหงแต่เนี่ยจะตัวตัวนั่นที่เทียนเนี่ยจะตีมา ตีเขา
nó.
โอ้ตายแล้ว โอ้ นอกเกียมาโอ้ยเหรอ เราเที่ยวอะไร เออหาซื้อ
ฟ้าเอ้ย
แล้วเนี่ยก็
โอ้ยฟ้าเอ้ยเหรอ
ว้าวเหรอ
อ๋อภาษาเวียด อันนี้มันคือเอาแต่เจียวใส่ มันบอกเครื่องใส่
เนาะผักหอมอย่างบ่มี
มันแพง ช่วงนี้หอมแพง
ไทยดำไทยไอ้อย่างเป็นไงมันว่ามันว่าว่าจำแจ๋วไอ้เด้ ไทยดำไทยอย่างนี้แหละ บุไม่เรียกโซแต่
ไทยผู้ไทย
ฮะ
ชนเผ่าผู้ไทย
เออ
ผู้ไทยของเวียดนาม
อืม
ว่าภาษาลาว
มันเป็นชนเผ่าหลายเนาะเวียดนะ
อืม
ว่าภาษาเวียดเนี่ย
สามสิบสี่
จำแจ๋วเลยก็มีเนี่ย
เผ่าผู้ไทยเขาก็หลายนะ เวลาเขาไปเฮ็ดเวียกเขาก็ใส่ชื่อเวียดเลยเนาะ
อืม
โอ้กูจะชินชัดตัวเลยเหรอ นอกลงเลย
แต่ว่าฟังอ่ะพวกกันอยู่อ่ะโหจิมินห์ว่านะ ว่าเราบ่ฮู้เลย
ฟังบ่ออก ไม่เยอะ หลับดี
Nó là chỉ mà nó chơi nó ông thật chia đúng nhà pha nè, muốn nhà pha luôn của pha chủ ô mất là nha, là nhà pha chủ đó là mất là nhà pha thái sở à,
Ờ.
là nhà pha chủ nó lo ô lấy bên luôn đó nè,
Ờ.
cái pha cái tem lượt nè, ô กินแค่กินว่าเนี่ย ผมเชื่อมันเนี่ยตื้อตันเชลี มันดีตัว ใช้ดัง
Ta chỉ cho nó nhìn nó cho nó nó cá cơ.
Rồi
Ờ. Ờ, giờอยู่อยู่ปอเดียวchỉ nó cho những cái thiết năng nè, nó trả nè.
thầu thầu lúa mà nó lừa bèn bệt mình gì hết nhân nó mình gì hết nó nhìn nó có tao
Giờ nó mẹ mẹ mà nó ta mà nó còn nó tao nó.
ha số lại mong em sao bây giờ em mong em xuống lệch nó vậy
Ờ.
tua cái em muốn chân sạch chia cho là
Cho ôn nó.
đó đó mình tự tua là chỉ mới cho sự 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 trong cái nó à luôn đời cho qua cho cá cơ kia cái ôn thật chia to thế hả
Nó mà chả ô thế cá, cái cá.
nhớ cơ chỉ bao thì 我这是头ตัวcái cái nguồn là ô tàu
Ờ.
cái nguồn nè cái cái là là ô tàu cô chỉ chưa nhon thế ô tàu là nó khó lòng sao
Nào lan má này pha cay nhân đưa im lại phải tim phất.
nhớ là ô lượt bèn cái này ô ăn sạch chia Cái này giờ như là giờ
เออ
ôi con lệch thôi ạ. Em mất mất tổ công ty nó thế tụi bắt sang cha đá nè trong mới trong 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 nó ai cậu cho bắt tha tao mò mò chỉ mất chúa mò mò cho
Mua không có sang có chứ.
ờ
Dạ.
là thì lên tới chén nó cho nên chìm luôn bầm lần rồi xong đi cá đồ nè là mất không mò theo
Ờ.
mất tôi trong cho chúa mò thế ăn nè
Ta bắt thằng cái cứ lọt thôi, giờ bắt thằng trẻ mất chỗ không mà chẳng lấy giống nó.
cha vẫn thấy bắt tha tì nhẹ nhẹ thế nè
Nhưng mà cái mà không có sang mò rồi, có sang mò.
cái mò tôi cái mò bắt tha đá đá mà lái cơ với nè quên được là cá
Ờ.
ai nó nâng nó đẹp đâu hãy nâng đâu nó đâu dạ cả
Được rồi.
แล้วก็เจกินกับตำบักหุ่งจ้ะ
Nó nó tăng cung. ห้องนึงเจ้าคน
สองคน แต่ว่ามีผู้หนึ่งอยู่ผู้เดียวเขาหมู่ผู้หนึ่ง
มันกูดีนี่ก็ก้าจ้ะ
เลยลงถามว่าคันว่าอันนั้นได้ไปอยู่นำมันเขาก็ไปอยู่ห้องเดียวกับมันเพราะมัน
มันจะหมอเกาละ
สองคนสองคน
อ๋อ
หลานมันยาว
อืม
เอาเบิ่นคันซั่นเราก็อยู่ผู้เดียวสินะ พอคันมันจบปุ๊บก็มาอยู่ผู้เดียวเลย
เออเนี่ยกูไปต่อมากูซาไปเจจอผู้สีอินบ้า
Nó cho tôi cũng hẹn vớiไปด้วย
เจไปตัดตัวซีอินบ้าถอยพ่อตัวน้อยพ่อจะไปหมูวัวเสีย
Ờ.
แต่ซีต่อพ่อเสียตาแต่ติดต่อหมูเลยเออ
Cho phải.
นั่นที่ละให้ก็หมูเขาเธอเตี้ยงต้องหมูเต่าอ่ะมันใช่ไปจิตเต่าเลยลูก
ตอนนั้นไปเฮียนหันอยู่น้ำมัน น้ำคนเวียดนั่นแหละซับไปเล้าห้องนึงเวียดห้องนึง
อืม
มันเตียงสองสั้น
อยู่หอเฮียนตีเลยเนาะ
แม่
เฮียนโทร หอพักไหน ก็บ่เกี่ยมโทรอยู่แปดศูนย์ก็อยู่หอสองคนแยกออกมาเลย
ไปสูนแล้วเหรอ
เกี่ยมสาม
เออ เป็นมันสบายนะ
เจ็ดแปดมือฝนกับเด็กน้อยเลย แต่ว่าอยู่แปดศูนย์เขาก็เขาจะแยกให้เลยพนักงานต่างหากเลย
อ๋อ
พนักงานอยู่หอพักต่างหาก บ่ได้คุมมงเลยนะ
อืม
รู้อ่ะ จีผักบงอ่ะ เขาบอกว่าจะกินได้ ตอนกูกูชินนอกรู้จีมามองกูได้พอเจปตา แล้วแต่นอกจนจีเป็น มอธาตุอาชิเนาะ เราจะเห็นกลายเป็นประดงข้อประดงข้อ
อ๋อ
ปง กูชินนอกแล้วรู้จีมองอ่ะ ต่อลวกกูว่าเดปเจป้า
สิเป้าจะนอจะจ่อหอมอนอ
เดี๋ยวรู้จีมองปเจ
อืม
กาคือกับกาอยู่
ถ้ามีเวลาเราอยู่น้ำตัวโน่อะไรตัวโน่เล่าได้เลย ว่ากินข้าวว่าเป็นนะเด้
เมื่อวานจะมาสอนเขาอีหยังไว้เนี่ย ไปนอนมันก็นอน นอน นอน เอาบานี่ล่ะ
มันก็แอบว่าห้องน้ำมัน
โตโน่
เออตัวโน่ว่าเป็นเออเอ้ยสอนคือเป้าเลยกินข้าวตื้อไทยเต้าเลย
มันมันบ่อยากสอนความซื่อๆน่ะแต่ว่าเป็นบ่ภาษาอังกฤษบอกมันแม่นบ่
บ่มีเวลาอยู่น้ำไหลเลย
ลง
ตอนน้อยมันเจ็บเนาะ
ตั้งสลงเท้า เทไปละ
เจ็บแล้ว เอาโทรศัพท์ให้มันมันย่านโอ้ ถอนข้อใส่เลยตอนนั้น
เออ
สั่นแท้สั่นว่า
คือไม่บ้านเลย กระทบแห้งคือเขาล่มซื้อเขายังเหมือนว่าหมดได้ละ
มันอันนั้นนะบอมันมันบ่แม่นว่ามันเจ็บอีหยังเลยดอกมันมันแบบมันย่านเลยหั่นนะมันย่านคนแล้วมันตัดคนออกเลยมันตัดออกเลยแล้วมัน
เออ เออ แล้วก็
จมอยู่กับโทรศัพท์เลย มาไวๆมากินน้ำแข็งนี้ไวๆปากบ่ทันได้ล้างมาเซ็ตใส่บอลอีกแล้วไวๆมา
อืมมันตำกับตำของงูมันเจ๊มกคนตรง
มันเห็นเห็นแต่คลิปเรียกก็มัน มงว่ากินตำนะแม่ว่าอยากกินเลย จนจบว่าคือเรื่องต่างชัวนอกจู้ ตะกันจี้อะไรหรอ น้ำตาลเราหรอ
ยังไงมันก็รอขนาด เบื่อเลยแหละมัน แล้วทีนี้ ว่าต่อยกูนอกตาจะกูจะได้คิดสบายจะกูจะคิด นั่นแหละ
เออ
พักกัน จะสบายมันจะได้ อ๋อในจะรัวเจ แต่เขาจะไปเตาอย่าไปจะอีซี่ไปเขาอู้เขานอนอยู่ไม่ใช่ค่ะ
นอนก็มี
เจ๊ ไปจิตต่อเจ๊
แดงกินซอสอีกแล้ว
ไปจิตต่อจะสาไปเหรอ อยู่หูซื้อเตีย อยู่ไปจะจะโอเคก็อยู่จะจะซาไปแล้วแหละ
โอ้ยบอกไปจีนนำซื้อปิยนให้
ทั่วไปนี่เป็นลิ้น บ้านละมาไปเรียน
มันก็วันนัวเออ ปิยนไปปิยนกลับก็ซื้อให้แล้วนะ
นั่นแหละไปแล้วนะ
มีแต่
มีโอกาสไปไปเลย
มีแต่กินอยู่แล้วก็แซกันเอาเพราะมันมันมีมันเซาห้องอยู่แล้วอ่ะ
เออ
อยู่ก็อยู่กับมันหันอะว่ะ แต่ว่าบัดไปกินไปอย่างแบบ ก็แซกันเอาสิแล้วนะบ่เบิดหลายดอก ปียนใส่กลับมีก็มาเบี้ย
เลยนะ พอดีไปมาแล้วอ่ะ เรียนมีเวลาไปละ
นั่นแหละ
เพื่อเข้าอีกบ่
บอก
มาทำบ้งมา เนี่ยคนจีนเนี่ยจ้ามาโอนอนน่ะ
ก็ไม่เอาเจียวอันก็ไม่เอาเจียว ปรับบ้ามเจียวอย่างนี้ใส่เนาะ
แต่มามอง
ก็จะเป็นยัดไส้เลยผมไม่หอมไม่อย่างเลย ลูกพ่อป้าต้องน้ำพอต้องมดเด็ดปลาที่ป้าต้มหรือมาต้องกินไป
เออ จ้าแอบปือ ยังจิรอได้เลยแหละ
คือตลาดน้อยเนี่ยว่ะ
อันนี้ว่ะ
บ่ป่านี่นะ
แม่ซื้ออยู่นั่นแหละ ทานทำอิฐเลยเห็น
เฮาทวีแต่ละเทื่อเขาเอิ้นก็ไปซื้อมันใส่หอมบ่ได้
เออหันสองหันทำอิฐมันเปิด
บ่
ท่านอันเด็กน้อยผู้หญิงขายตลอด
เออมันสมพอแล้วมันขี้คร้านไปซื้อ
ป่า
ห้านตัวทำอีตัวลุมนะมันขายแล้วมันนั่น มันใส่หอมเอาหลายหามันนะ
ไอ้
ห้านไปซื้อเออซื้อตลอด
หันทำอิฐเลยเห็นบ่
ห้านนะ ห้านนี่นะ แต่ว่า มาช่วงนั้นมาล่ะ มัก ซื้อแล้วเฮาซื้อตลอดมันก็น่าจะฮู้เฮาอยู่นะเนาะ
อืม
คันได้ย่างเข้าไปในซื้อเครื่องแล้วออกมามันก็แลกเอาปลาเน่าเอาปลาเก่ามาให้เอ้ยป้า
เอา
มันเอิ้นกูบ่ได้นี่กูอีกจักเทื่อนึงนะนี่ยังอย่าดื้อนะซื้อใจเลยเนาะ ฟังเว้า
มันได้แล้วเสียลูกค้าไป
ซื้อนำตลอดซื้อเกือบ
ให้ปิ้งปลาโทไปสูตรอันนี้บ่แซ่บ
มันแซ่บมันมีผักเด้
บ่มีหอมเลย
ต้องเป็นหอมซี
เอาเฮ็ดซื่อๆแล้วบ่แซ่บ
อันนี้มือหุ้งให้ดอกขี้ข้านเฮ็ดเอียน เอ้ยตั้งแต่มันเขาได้ขาย
อัวแม่ เออ แล้วสิมามั่วมันสิต่อกำไร
เผาก็ได้
แต่จะน้ำหอมกี่แน่
โอ้กี่โย งาน